สวัสดีทุกคนครับ หวัดดีวันเสาร์ที่ 7 มิถุนายน 2568 ตอนนี้เป็นเวลา 14:07 นาที ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ถนนกรุงเกษม จากแยก สะพานยศเสหรือแยกกษัตริย์ศึกนะครับ มุ่งหน้า หัวลำโพงครับ นี่ครับเต็มระบบนะครับ ทุกคนบอกเลยนะครับว่าเต็มระบบเต็มระบบ นะครับ จราจรกลางกองกำกับการ1นะครับ วันนี้ลงพื้นที่ ในย่านเขตรับผิดชอบของสน.พลับพลาชัยนะครับนะน่าจะเป็นเนาะ ถ้าไม่เป็นก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับนะ ตรงนี้ไม่ใช่เป็นสน.พื้นที่นะจะเป็นกองกำกับการ1บก.จร.นะครับกวดขันวินัยจราจร เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2568 เป็นต้นมานะครับค่าปรับ มหาโหดนะครับนะคนที่ไม่สวมหมวกกันน็อกนี่โดนลงโทษนะครับถือว่าค่อนข้างที่จะหนักอยู่เนาะพอสมควรอยู่ จุดนี้นะครับตำรวจจราจรเขาจะเน้นๆเลยนะครับหมวกกันน็อกแล้วก็ใครที่ไม่สวม แผ่นป้ายทะเบียนป้ายแดงแล้วก็ไม่ต่อภาษีนะครับตำรวจ ที่อยู่หน้าด่านเขาจะสแกนนะครับว่า เป็นยังไงบ้างท่านผู้ชมเห็นไหมครับรถที่จอดอยู่ตรงนี้นะครับส่วนมากที่ท่านผู้ชมเห็นจะเป็นรถที่ไม่ ต่อภาษีนะครับประจำปีคุณจะได้เห็นแบบ ประมาณนี้นะครับ นี่แหละครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ พี่น้องชาวย่าน ผดุงกรุงเกษม หรือโบเบครับ พี่น้องไรเดอร์ วินมอเตอร์ไซค์นะครับชาวบ้านทุกๆคนนะครับที่มาใช้ในย่านนี้ การจราจรก็ ประมาณนี้ คุณมาจากนะครับ แยกแม้นสีเลี้ยวขวามาเนี่ยก็เจอจ๊ะเอ๋เลยนะครับนะ เลี้ยวซ้ายจะไปโบเบนะครับท่านผู้ชมทางโน้นเห็นไหม จะไปโบเบอันนี้จะมาทาง หัวลำโพง นี่ครับ เยอะเลยนะครับผู้มาใช้บริการนี่ค่อนข้างที่จะเยอะ การจราจรก็เคลื่อนตัวช้า แต่ฝั่งบำรุงเมืองนะครับการจราจรติดขัดยัน แม้นสีนะครับมีพี่ๆคนหนึ่งบอกว่าโอ้โหติดหนักมากนะครับ ก็ฝากไว้เป็นข้อมูลแล้วกันนะครับสำหรับพี่น้องที่สัญจรไปมาในย่านนี้ ถ้าไม่อยากโดนจับนะครับก็ทำให้มันถูกต้องอย่าทำมันผิดกฎหมายกฎจราจรนะครับตำรวจไม่จับหรอกครับนะ ถ้าไม่ทำชาวบ้านเขาก็ด่าอีก นี่ครับเขาจะสแกนเลยนะครับสแกนดูแต่ละคันแต่ละคันเลยนะครับ ดูครับนี่คือมุมอีกมุมหนึ่งนะครับเมื่อกี้นี้ผมไปถ่ายนู้นนะครับอีกฝั่งนู้น ก็ฝากนักเรียนนักศึกษาด้วยครับที่มาใช้เส้นนี้ ตอนนี้ด่านยังไม่เลิกนะ บ่ายสอง 14:10 น.ครับประมาณ บ่ายสองแล้วกันนะครับช่วงบ่ายสองยังตั้งอยู่เนาะ การจราจรก็ชะลอตัวนะครับโน่น ยันแยกนะครับนี่เห็นไหม เราจะสแกนมันไม่ติดจะไปไหนครับ <laughs> ในเมื่อตำรวจมาตั้งด่านอยู่ตรงแยกนะครับพอหลุดแยกมา ก็ติดแล้วนะครับมันจะไม่ติดได้อย่างไร ครับ รถหรูรถอะไรนะครับทั้งสิ้นนะ บอกเลยนะครับเขาไม่ได้เลือกปฏิบัตินะ เขาจัดเต็มนะครับจัดเต็มระบบ หรือว่า มีความมาตรฐานนะครับ คุณดูครับการจราจรนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะติดเนาะ เราอยากจะให้เห็นนะครับในมุมฐานะของประชาชนนะครับมุมของตำรวจเขาก็ มีมุมของเขานะครับออกมาปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งของเจ้านายเขานะครับ เราก็มีหน้าที่มานำเสนอรณรงค์ให้ทุกคนเคารพกฎหมายเคารพกฎจราจรเพราะว่าไม่ได้ครับผมเห็นค่าปรับแล้วผมเป็นห่วงพี่น้องประชาชนที่ หาเช้ากินค่ำครับพี่น้องที่ขับไรเดอร์วิน หรือชาวบ้านนะครับ ที่ไม่มีเงินขับรถหรูคนขับรถหรูเขาไม่ ได้สนหรอกครับนะ ค่าปรับแบบขนาดนี้ครับไม่งั้นเขาจะขับแบบ รถได้ ราคาหลายล้านเหรอ <laughs> ก็ฝากด้วยนะครับรถหรูก็ฝากด้วยนะครับก็มาจุดนี้ก็ต่อ ทะเบียนต่อภาษีนะครับ ไม่งั้นคุณก็ต้องโดน เขามีป้ายนะครับบริเวณตรงนั้นเขาจะมีป้ายชัดเจนอยู่แล้วก็มี อีก150 เมตรถึงจุดตรวจก็มีนะครับบริเวณตรงนู้น นี่สองนายนี้ก็สแกนรถนะครับ ซ้ายขวา สแกนรถว่า ต่อไหมเพราะว่าบางคันน่ะมืดนะครับฟิล์มมืดเขาก็ต้องใช้สายตาเป็นพิเศษนะครับ มี3นายครับที่อยู่เป็นสเกลตรงนั้นนะ ส่วนมากรถหรูนะครับอย่าคิดว่าจะรอดนะเห็นไหม BMW ครับ รถหรูก็เรียบร้อยครับ บอกเลยว่าเรียบร้อยเรียบร้อย ฝั่งด้านพระรามหนึ่งนะครับก็การจราจรก็ติดขัดด้วยไปด้วยกันนะครับแล้วก็ฝั่งบำรุงเมืองก็ติดยันแม้นศรีนะ เรามาให้เห็นนะครับภาพบรรยากาศในถนนกรุงเกษม หรือก่อนถึงโรงเรียนเทพศิรินทร์นะครับนะ ก็ต้องฝากไว้เป็นข้อมูลนะครับสำหรับพี่น้อง ย่านนี้ นักเรียน ออกมาก็สวมหมวกกันน็อกครับ นักศึกษาที่ไปร่ำเรียนนะครับมา เก็บเงินไว้ใช้ดีกว่าเนาะนะก็จะสแกนเลยครับเน้นๆเลย รถไม่ต่อภาษีนะครับเน้นๆเลยนะครับบกจร ส่วนมากรถหรูเห็นไหมครับโดนกันเยอะนะรถหรูอะนะ ดูครับ BM เห็นไหม เยอะนะ ป้ายแดง ไม่เสียภาษีนะครับวันนี้โดนกันเยอะ ทนเอาแล้วกันนะครับพี่น้องที่สัญจรในย่านบำรุงเมือง ถนนพระรามหนึ่งแล้วก็มาจากโบเบนะครับแต่จริงๆโบเบตรงมาไม่ได้นะ